<coughs> เอาละครับ สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dragon City Part ที่ 27 แล้วนะครับ น่าจะ 27 แล้วนะ ก็ตอนนี้น้อง Banana ของเราก็พร้อมที่จะฟักแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเก็บของกันแล้วฟักน้องกันเลยนะฮะ คราวก่อนผมฟักใครไว้แล้วลืมเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า นี่ ใช่ไหม ผมลืมเปลี่ยนชื่อน้อง โอเค Yes sir อาจจะผสมให้ได้ มังกรอีกอันหนึ่ง มังกร ตัวนี้นะครับ จะผสมให้ได้น้อง Hot Metal นะ แต่ว่ายังไม่ได้เลย เอากล้วยไว้ตรงนี้นะครับ นี่ น้องกล้วย น้อง Banana น้องอยู่เกรด R นะครับ ระดับแรนั่นเอง อัพให้น้องเป็น โตเต็มที่เลย ดูน้องเนี่ย น่ากินมากเลยอะ ถ้าเอามาย่างจะอร่อยไหมนะ คงอร่อยน่าดูเลยเนาะ โอเค อีเวนต์นี้เหลืออีก 3 วันนะครับ อีก 3 วัน เราก็จะได้มังกร เกรด H ก็เกรด H คืออะไร เกรด H คือระดับมังกรที่ เก่งที่สุดนะครับ ก็จะเป็นมังกรที่ เก่งมากๆ ฮีโรอีกนั่นเองนะครับ ก็เก่งกว่าระดับ L นะ เก่งกว่า Legendary นะ และโกงด้วย มันมีสีธาตุนะครับ แล้วก็ตีแรงเลือดเยอะ นะครับผม แต่ เขาเรียกอะไรเหมือน ข้อแม้ของการที่จะได้มาใช่ข้อแม้ไหม ข้อบังคับหรือว่า ผมก็ เขาเรียกอะไรนะ ผมก็พูดไม่ถูก แต่ว่า ถ้าเกิดเราจะได้จริงๆเนี่ย คือเราต้องรอเวลาครับ รอให้มันหมดเวลาอีเวนต์ แล้วที่สำคัญเราต้อง เนี่ย เราต้องทำ quest จนกว่าเราจะถึงแลบที่ 5 นะครับ ไม่ใช่ 3 นะ แลบที่ 5 นะ ไม่ใช่ 4 4 ก็ไม่ได้ครับ เราต้องได้แลบที่ 5 เราถึงจะได้รางวัลนี่ รางวัลตามนี้เลยครับ รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ผมก็ จะได้ตามนี้เลย ที่2กับที่3ได้เหมือนกันแต่ตั้งแต่ที่4กับที่ ถึงที่8นี่ก็จะได้แค่มังกร ระดับ E กับระดับ VR นะฮะ แต่ถ้าเกิด ได้ที่1ก็คือเราจะได้ทั้งหมดเลย แต่ตอนนี้เรา มาถึงแค่แลบ3นะครับเรายังไม่ได้ไปถึงแลบ4แลบ5เลย อีกไกลมากๆถ้าเราเกิดเราถึงนี้เราได้แน่ๆได้มังกรตัวนั้นแน่ๆตอนนี้เราจะมา อัพให้ น้องๆนี่เลเวล20นี่ไม่ใช่20นะฮะผมหมายถึงเลเวล10ก็พอ แต่ว่าถ้าเกิด point มันครบแล้ว point ของ Event Amazon นี้ก็ครบแล้วก็ไม่ต้องก็ได้นะฮะ รู้สึกว่าทำไมเงินผมมัน ลดไปเยอะเลยอะ โห เดี๋ยวผมต้องบริหารการเงินใหม่แล้วจากเงินล้านกว่าๆทำไมตอนนี้เหลือแค่180,000เลยเนี่ย ตายแล้ว ผมอยากได้มังกรตัวนี้อ่ะ ถ้าได้มามันคงจะดีมากแน่เลย หมายถึงเราคงจะเอาไปลุยลีกลุย arena ได้ ดีกว่านี้แล้วก็ลุยได้ง่ายกว่านี้นะครับก็เงื่อนไขใช่ เงื่อนไขในการได้มังกรเกรด H นะครับ มังกรเกรด H จะได้มันยังไงก็จะได้มาเฉพาะอีเวนต์ทำนองเนี้ยทำนองทำ quest แล้วก็แข่งกับคนอื่นอะไรอย่างงี้ฮะแล้วเราต้องได้ที่1ย้ำนะครับว่าต้องได้ที่1และต้องทำให้ครบ5 lap นั่นคือเงื่อนไขของ อีเวนท์ที่จะทำให้เราได้มังกรระดับ H นะครับ มังกรเกรด H นั่นเอง นี่แล้วก็มาเล่น quest กัน เพื่อให้คลิปมันไม่สั้นเกินไปนะ แต่ถามว่าช่วงตอนนี้เราจะ ไม่ลงลีกไปก่อนนะครับลงแบบว่างดลีกไปเลย งดลีกงด arena ว่ายิ่งสูงมันก็จะยิ่งเจอพวกเลเวล20อะไรพวกนี้ใช่ไหมเราจะรอเตรียมตัวครับ รอได้มังกรเกรด H ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะสวนกลับทีเดียว ทีเดียวล่วงเลยเชื่อผม ดิ เชื่อไหมทุกคนท่านผู้ชมเชื่อผมไหม เชื่อผมเถอะ นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมไปทำตามเงื่อนไขให้ครบนะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่ครบและกำลังต้องการได้มังกรระดับ H ที่แข็งแกร่งที่สุด ในเกมนี้มันก็ไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดนะแต่เป็นเกรดที่เก่งที่สุดในเกมนี้นะครับก็ ขอตัวลากันไปก่อน ผมพูดวนรอบ2แล้วนะ ขอตัวลากันไปก่อน3รอบแล้วตอนขอพักเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ จะพูดบ่นทำไมหลายๆรอบเนี่ย อ